มาถึงชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวนับถอยหลังเปิดนะอยากได้เทพมาอีกสักชิ้นหนึ่งมา โอเคไป 3 2 1 มา เอาละครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณก็กำลังรับชมช่อง Captain Phat อยู่นะครับผมเป็นอีกช่องหนึ่งที่ คนหน้าตาดีๆเขาเข้ามาดูกันนะครับผม และในตอนนี้ก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับผมเราอยู่กันในเกม real yulgang mobile นะครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็คนที่ ดูมาตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆกับคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับและในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาเปิดกล่องสุ่ม เครื่องประดับ นะครับผมและในวันนี้ผมจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่า ผมจะได้ประดับดีๆ ประดับเทพมารบ้างหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่เปิดจากกล่อง D ถึง B ก่อนนะ แล้วก็มีกล่องประดับ อีกอันหนึ่งอะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่ามัน น่าสนใจมากๆเลยก็คือกล่องเทพมารเนี่ยไม่รู้ว่าเปิดปุ๊บมันจะได้ของเทพมารหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เปิดทีหลังนะ โอเคไปเริ่มกันเลย เปิดทีเดียวเลยนะ อันนี้ผม ไอ้พวกตัวเนี้ย ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะออกดีไหม ผมรู้ตัวพวกหลังๆเนี่ยพวกนี้ดีกว่า โอเคไปต่อ20กล่อง โอเค เปิดต่อเลย เรื่อยๆนะครับไปพวกนี้มัน ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เอากระเป๋าเต็ม นี่ ผมได้เทพมารมา2ชิ้นไม่รู้ว่าตอนนั้น ได้ดวงมายังไงนะ แต่รู้สึกว่าจะใช้ดวงไปหมดแล้ว ที่เหลือก็คงจะเน่าหมดอ่ะ เนี่ยคือผมดองไว้นานมากแล้วนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้กล่องมันเน่าไปหรือยัง โอเค ไปต่อครับ โอ้โห มาถึงกล่อง B ถึง S แล้วนะอันนี้ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคไป โอ้ยเทพมารมาแล้วเอ้ยไม่ใช่โลหะมารมาแล้ว เอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมใกล้ได้ของดีแล้วครับท่านผู้ชม ทีละครึ่ง โอ้โห เนี่ยคือมีเยอะขนาดเนี้ยต้องออกสักอันแล้วแหละ หรือจะเป็น ม้าฟ้าก็ได้ ม้าฟ้าก็แค่ม้าฟ้าก็พอใจแล้วเนี่ยขอเป็นสร้อยม้าฟ้าอะไรพวกเนี้ย โอเค ไปต่อ หลุดมาสักอันเถอะ ไม่มาเลยวะ แล้วก็คืออัดคลิปไว้ก็ไม่รู้จะได้ตัดเมื่อไหร่นะเนี่ย อาจจะหลายวันกว่าจะได้มาตัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคดีถึง SR มีโอกาสที่จะได้รับมาฟ้าและเทพมารโอเคไป ทีละ5กล่อง เย็ดเค มาว่ะ มาว่ะท่านผู้ชมมาฟ้าเข้ามา แต่คือตุ้มหูผมมีครบแล้วไงเนี่ย ดวงผมก็เปิดได้ไปแล้ว หุยมาฟ้าก็มาว่ะ เอาเรื่อง ตอนแรกผมก็คิดว่ากล่องมันจะเน่าไปแล้วนะเนี่ยดองไว้ตั้งเป็นเดือนๆเลย เอาว่ะคุ้มแล้วว่ะ กล่องฟรีด้วย คุ้มว่ะคุ้มว่ะ เอาเด้ โอ้โหได้สร้อยพูดถึงสร้อยก็สร้อยก็มา อุ้ย เอาเรื่อง โอเคไปกันต่อ เอ้ย โอ้ยค่อนข้างดีเว้ย โอ้โหได้เทพมารมาอันหนึ่งว่ะ โอเคขอชมหน่อยดิ มีครบเลย2อัน เอาเรื่องจัดจัด โอเคไปกันต่อ อันนี้กล่องสุ่ม SR ไปเด้ โอ้โห ทันโลหิตว่ะ แต่ SR พวกนี้เอาไว้ย่อยนะ ย่อยเอา ชิ้นส่วนอัพ UR ในความรู้สึกผม รู้สึกว่า เนี่ย ไอ้กล่องพวกเนี้ย A ถึง AS อะไรพวกเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของท็อปมากกว่าไอตัวพวกนี้นะ B ถึง SR D ถึง SR เมื่อกี้ แต่ของดีๆที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจากกล่องพวกนี้ทั้งนั้นเลย ไอ้พวกนี้มันดีจริงป่ะไม่รู้เนี่ย เหมือนหลอกขายเลยแต่ได้มาฟรี เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป เทพมาร โอ้โหได้โลหะมารว่ะ ไปเด้ เยสเยโด แต่ผมได้นี่มาแล้ว ป้ายเทพมารมาแล้ว ของดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยนึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้ววันนี้ เอาสิวะเอาสิวะ เอากับเขาดิโหยโลหะมาร เริ่มไม่ออกแล้วว่ะเริ่มไม่ออกแล้ว เปิดแบบทีเผลอ โอ้ยเทพมารเอ้ยโลหะมาร โอเค ต่อเลยคุ้มแล้ว อีกสักอันจะเป็นอะไรไปล่ะ แล้วคือผมขาดอะไรวะ ขาดแหวนใช่ไหม เอ้ยขาดแหวนว่าอันนึง ถ้าได้แหวนครบเซตนี่เดี๋ยวผมอัพทำ UR ได้แล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ทำ SR ได้แล้วเนี่ย ผสมชิ้นส่วนพวกนี้ให้ถึง SR โหดูดิ เพชรแดง 7,000 โอเค ไปต่อเดี๋ยว ต้องมาแล้วล่ะ โอ้ตุ้มหูเลือดฟ้า มาเดี๋ย เอา มาเดี๋ย โอ้โลหะมัน มาบ่อยเนี่ย เอากับเขา โอ้ยวชิระ วชิระไหนเนี่ยอันเนี้ย วชิระทลายฟ้านี่ ของในเกมนี่ เป็นชื่อไอเทม ในเกมโอ้โหโลหะมาร ขออีกอันว่ะ ไม่ได้โลภนะแต่ขออีกอันนะ ขออีกอันเถอะ <laughs> การันตีเทพมาหรือเปล่าวะอันนี้ การันตีเหอะ เอาเด้ โอ้ยโลหะมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอลีลานิดนึงได้ป่ะท่านผู้ชม เอาลุ้นในพวกนี้กันก่อนดีกว่า เอาเด้ โอ้ยเก่งบอสรองเท้าบอส ธนูแดงไหม มาดิ มาเถอะ โอเค มาถึงชิ้นสุดท้ายจะได้อะไรเนี่ยการันตีเทพมาหรือเปล่า เดี๋ยวนับถอยหลังเปิดนะโหยแม่ง อยากได้ว่ะอยากได้เทพมาอีกสักชิ้นหนึ่งว่ะ โอเคไป 3 2 1มาดิ เย็ดเฮียมาจริง เอาเรื่องเฮียแม่งมาจริงว่ะ การันตีเทพมาจริงๆว่ะ เนี่ยกล่องนี้มันได้ผมได้มาจากอันนี้นะ ได้มาจาก season pass เนี่ยคือกล่องสุดท้ายเนี่ย การันตี ไม่รู้ว่า ซีซั่นนี้มันจะมีให้หรือเปล่า เนี่ยมันอ่านชื่อเห็นชื่อไม่ครบนะ โหยสองชิ้นสามชิ้นเน้นๆว่ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดอะ ตุ้มหูได้สองข้างเลยอะดูดิ เฮ้ยแต่ขาดแหวนว่ะ เราไม่ได้แหวนนี่ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีแหวนม้าฟ้าอยู่อันหนึ่งไหม แล้วก็ไอแหวนพวกนี้เดี๋ยวตีบวก5เอา น่าจะเทพได้อยู่ โอ้ยจบคลิปแล้วเสียงยังไม่หายสั่นเลยเว้ย โอเคแล้วสำหรับพวกชุด B ถึง SR เนี่ยเดี๋ยวผมไว้ตอนที่ มันมีกิจกรรมตลาดฮอนบันมาเปิดนะครับที่ว่าลดราคาเหลือแค่700ได้100กล่องอ่ะ บวกอีก10กล่องเป็น110กล่องเนี่ยแต่ผมจะเอามาเปิดพร้อมกันกับไอ้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับรอติดตามนะครับท่านผู้ชม ไอ้ความจริงแล้วเนี่ย ผมก็สองจิตสองใจว่าจะเติมดีหรือเปล่านะ เห็นคนบ่นเยอะมากเลยสำหรับเกมนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมและถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในเกมนี้นะครับผมแล้วก็คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับและคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับผม